กำแพงเบอร์ลิน เส้นแบ่งที่ขวางหัวใจคนทั้งเมืองกว่า ยี่สิบแปด ปี ได้แปรจากเผด็จการสู่เสรีภาพ เพราะพลังของประชาชนที่ทลายความสิ้นหวังลง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมืองเบอร์ลินถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งตะวันตกเปิดกว้างและเสรีภาพ ฝั่งตะวันออกปกครองเข้มงวดภายใต้อิทธิพลโซเวียต ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง กำแพงเบอร์ลินถูกสร้างขึ้น เพื่อหยุดไม่ให้คนจากฝั่งตะวันออกหนีไปฝั่งตะวันตก มันแบ่งผู้คน ครอบครัว และเพื่อนฝูงออกจากกันนานเกือบ ยี่สิบแปด ปี นี่คือหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความเจ็บปวดที่สุดของโลก จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ผู้คนปีนข้ามกำแพงทั้งที่รู้ว่ามีทหารเฝ้า พวกเขาทุบมันด้วยค้อนเล็กๆ เพราะเชื่อว่าอิสรภาพต้องสร้างด้วยมือของเราเอง คืนนั้นครอบครัวกลับมากอดกัน เสียงร้องไห้กลายเป็นเสียงหัวเราะ เศษกำแพงถูกเก็บในพิพิธภัณฑ์กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่ง เตือนใจว่ากำแพงไม่เคยชนะหัวใจคนได้ บ้านเราอาจไม่ได้มีกำแพงกั้นเมือง แต่ก็ยังมีกำแพงในใจ ลองเปลี่ยนมุมมองเริ่มจากการฟังกันมากขึ้น ไม่ลืมอดีตแต่ไม่ยึดติดกับมัน เพราะการสร้างอนาคตเริ่มได้จากการยอมรับและเดินไปด้วยกัน
ติดตาม Anne Channel เพื่อเข้าใจอดีตและรอดในอนาคต